สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ จะชอบริบบิ้นแบบไหนก็สวยงามเหมือนกันนะ นี่นะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นลวดลายในลักษณะนี้นะคะ จะคล้ายๆตัวนี้นะ นี่นะเบอร์2ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลย นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 80 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมานะคะ สวมด้วยเส้นที่2นี่นะ เส้นที่3สอดเข้าตรงช่องที่1นะคะ แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือนะคะ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วก็จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ นี่นะ ให้มาสอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง6เส้นนะคะ กดกดจับจับให้กระชับเลย นี่นะคะ ได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ นี่นะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เส้นที่2สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เส้นที่3สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะ ออกช่องถัดมาเลย ถ้าริบบิ้นบิดนะคะ จับให้เข้าที่นะ นี่นะคะได้แบบนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะทั้ง6เส้นเลย สังเกตง่ายๆนะคะจะมีริบบิ้นออกทุกช่องเลยนะทั้ง6เส้นนะคะ ได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง6เส้นเลย นี่นะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมานับข้าม2เส้นนะคะแล้วก็พาดนะเริ่มนับเลยนะคะ1 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมา1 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 2จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น2เส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นที่เราพาดตะกี้นะคะนี่นะเส้นนี้นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาแบบนี้เส้นที่2จับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะตรงเส้นแรกเลยออกเส้นถัดมาเลย นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะนี่นะจับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะ ได้แบบนี้ค่ะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะ นี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าค่ะเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะลอดผ่าน2เส้นเลยนะคะตรงเส้นของมันเองเลยนะคะลอดผ่านมา2เส้นแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้ต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นของเขาเองเลยนะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะจะจับกลีบให้ได้ประมาณนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะตรงเส้นของเขาเองเลยนะ ลอดผ่านมา2เส้นแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะได้แบบนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมาค่ะ ในแบบนี้นะทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะ นี่นะด้านหน้ากลีบถัดมาเลยนะคะคือกลีบนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะตัวกลีบดอกตรงนี้จะอยู่ระหว่างกลางของสองกลีบนี้นะ นี่นะคะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะด้านหน้ากลีบถัดมาเลยนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาไล่ดูกลีบกันอีกครั้งหนึ่งทั้ง6กลีบ6เส้นเลย นี่นะคะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะคะ1 2แบบนี้นะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกดาวอินคาสวยๆดอกเล็กๆจิ๋วๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ